หมู่หนึ่งครับแนวสูงยกมือ โอเคหมู่สองครับโนนสแบง อ่ามาละครับหมู่สามครับคันตะเลาะ หมู่สี่ครับดอนเสียดดอนเสียดอ่าหมู่ห้าครับท่าเรือ หมู่หกครับหนองโด เจ็ดครับคำแก้วแปดคำแบง เก้าโนนเพ่ง อ่า สิบห้วยเนียง นะครับสิบเอ็ดนะครับดอนภูทอง สิบสองโนนสามนาที และสิบสามครับหนองสวรรค์โอเคนะครับครบทั้งสิบสามลำเรือสิบสามหมู่บ้านครับ
การจัดงานแข่งขันในครั้งนี้ มีการจัดการแข่งขันทั้งสิ้นสองรายการดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันเรือยาว สิบสอง ผีฝีพายประเภท ภายในตำบล จำนวน สิบสาม ทีม สอง แบ่งการแข่งขันเรือยาว สิบสอง ฝีพายประเภททั่วไป สิบหก ทีม
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดโครงการจัดงานประเพณีแข่งเรือประจำครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของตำบลของเราณบัดนี้ขอพระคุณครับ
เสียงปรบมือด้วยนะครับ ถือว่ามหกรรมแข่งขันเรือยาวเริ่มขึ้นแล้วนะครับขอบคุณท่านประธาน นะครับไตรภพดับไตรพลด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับโดยสิบสามวันเอาครับนี้ ก็ถือว่า จะเผยแพร่ไปยังจังหวัดบึงกาฬ